แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต พระศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโสธร พระยาศรีสุนทรปราชญ์ภาษาไทย อ่างลือในป่าสมบูรณ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะขนุน เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิระดับตำบล ดำเนินงานด้านสุขภาพ ภายใต้การบริหารงานของผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรา ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว น่าลงทุน พัฒนาสู่เมืองอัจฉริยะ EEC และวิสัยทัศน์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราที่ว่า ฉะเชิงเทราเมืองแห่งคนสุขภาพดี มีเป้าประสงค์คือ มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัย และมีความสุขในการดำรงชีวิต ภายใต้ยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศ 4 ด้าน ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเป็นเลิศ บริการเป็นเลิศ บุคลากรเป็นเลิศ บริหารเป็นเลิศด้วยธรรมาภิบาล และมีค่านิยมร่วมกันคือ เป็นนายตัวเอง เร่งสร้างสิ่งใหม่ ใส่ใจประชาชน ถ่อมตนอ่อนน้อม อำเภอพนมสารคาม มี 8 ตำบล 87 หมู่บ้าน 5 เทศบาล 6 อบต. ประชากร 83,223 คน มีนางปิณฑิราเก่งการพาณิชย์ นายอำเภอพนมสารคามเป็นประธานในการขับเคลื่อนงานสาธารณสุข ภายใต้รูปแบบของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยมีแพทย์หญิงอุลัยศิลปกิจโกศล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมสารคามเป็นกรรมการ และมีนายเบญจพลสุวรรณะ สาธารณสุขอำเภอพนมสารคามเป็นเลขานุการ ทีมขับเคลื่อนระดับตำบลเกาะขนุน นำโดยกำนันบุญยฤทธิ์สุขเกษม กำนันตำบลเกาะขนุน นายวิสุทธิ์สุวรรณนพเก้า นายกเทศมนตรีตำบลเกาะขนุน และนายกัมปนาทชูสุวรรณ นายกอบต.เกาะขนุน ผู้นำหมู่บ้าน และอสม.เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนงานสุขภาพ ตำบลเกาะขนุนแบ่งพื้นที่เขตการปกครองออกเป็น2ส่วนคือ เขตเทศบาลและเขตองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นชุมชนเมืองกึ่งชนบท ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง มีขนมกุยช่ายเป็นสินค้าโอท็อป ดังคำขวัญที่ว่า ใครมาเยือนเกาะขนุนเป็นบุญนัก ได้รู้จักคลองท่าลาดสะอาดใส หลวงพ่อจุ้ยหลวงพ่องามศูนย์รวมใจ ขนมกุยช่ายเลิศรสสดทุกวัน ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดฉะเชิงเทราประมาณ 40 กิโลเมตร และห่างจากตัวอำเภอพนมสารคามประมาณ 5 กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะขนุน เดิมเป็นสถานีอนามัยชั้นหนึ่ง เจ้าของบริษัทเอื้อวิทยา ได้ก่อสร้างและมอบให้ทางราชการ เมื่อพ.ศ. 2495 ต่อมาได้ย้ายมาสร้างในที่ของกรมการศาสนา เป็นที่ของวัดพงศาราม เริ่มเปิดดำเนินการเมื่อพ.ศ. 2519 เป็นต้นมา มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 125 คน มีพื้นที่รับผิดชอบ 8 หมู่บ้าน หลังคาเรือน 2,884 หลังคาเรือน ประชากร 10,493 คน มี Care Manager 3 คน และ Caregiver 7 คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะขนุน เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิระดับตำบล มีนายแพทย์จิรวิทย์ ไกรกุล เป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประจำหน่วยบริการปฐมภูมิ ดำเนินการด้านการป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพ รักษาพยาบาล ฟื้นฟูสภาพ และคุ้มครองผู้บริโภค ให้บริการผสมผสานรักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบัน กับการรักษาแบบแพทย์แผนไทย รักษาโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพ การให้บริการในชุมชน มีการให้บริการดูแลสุขภาพตามกลุ่มวัย โดยทีมหมอครอบครัวร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ภายใต้การบริหารงานของนางสมจิตพิมลสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะขนุน จากการวิเคราะห์ปัญหาสุขภาพร่วมกับชุมชนและภาคี โดยมีอสม.เป็นทีมหลักในการขับเคลื่อนงานสุขภาพ พร้อมด้วยเทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียน และกลุ่มชมรมต่างๆ และยังมีทีมคปสอ.เป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงาน
ครับกับผมนะครับกำนันบุญฤทธิ์สุขเกษมในฐานะที่เป็นกำนันในพื้นที่และเป็นประชาชนในพื้นที่ ของตำบลเกาะขนุนกับผมนั้นได้มีส่วนร่วมกับทางรพสต.เกาะขนุนนะครับ ในการทอดผ้าป่า นะครับเพื่อเอางบประมาณมาต่อเติมอาคารรพสต.เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็ร่วมในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ มามอบให้กับทางรพสต.ตำบลเกาะขนุน เพื่อใช้ในการบริการประชาชนในพื้นที่อีกอันหนึ่งก็คือกับผมเนี่ยได้ออกไป เยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับกับทางรพสต.เกาะขนุนได้นำถุงยังชีพ ร่วมไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง
มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคือ เป็นหน่วยบริการสุขภาพต้นแบบ ได้มาตรฐาน ระบบบริการเป็นเลิศระดับเขต มีพันธกิจในการทำงานคือ 1. ส่งเสริมการสร้างสุขภาพ ป้องกันและควบคุมโรค และคุ้มครองผู้บริโภคของประชาชนในพื้นที่ 2. พัฒนาระบบบริการสุขภาพให้มีคุณภาพตามเกณฑ์ 3. พัฒนาบุคลากรสุขภาพให้มีสมรรถนะความสุข และพฤติกรรมบริการที่ดี 4. พัฒนาสถานบริการให้ได้มาตรฐาน และบริหารจัดการสุขภาพในพื้นที่ตามหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ บริการดี รับผิดชอบ สามัคคี มีน้ำใจ นางสาวเสมอสองหรือเสือ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน นางสาวสรัญญาสถิต นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ นางสาวชุมสายภูลมงคล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ นางสาวสุประภายะรังสี นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ นางบุษนันท์มานะภักดี พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ นางสาวจุฑามาศมณีกุล พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ นางสาวสิริพรชัยโคตร แพทย์แผนไทย นางบันทิยาเทียนขาว ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย นางสาววริษฐาขยันกิจ เจ้าพนักงานธุรการ จากผลการดำเนินงานที่มุ่งมั่นและตั้งใจ ทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะขนุน ได้รับเลือกให้เป็นรพ.สต.ดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2567 มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ ภูมิทัศน์ภายนอกและภายในอาคาร เพื่อให้ระบบบริการได้คุณภาพตามมาตรฐาน ปลอดภัยทั้งผู้ให้บริการและผู้มารับบริการ โดยใช้หลัก สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี มีชีวิตชีวา และสมดุลชีวิต นำไปสู่การเป็นสถานที่ทำงานน่าอยู่ น่าทำงาน เสริมสร้างคุณภาพชีวิต และความสุขของคนทำงาน มีระบบงานสารบาลตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี พ.ศ. 2526 ตามหลัก 5 ส มีที่เก็บเอกสารรอทำลายที่ปลอดภัย การเงินบัญชีงานพัสดุและยานพาหนะ มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุถูกต้องตามระเบียบ มีแผนจัดหาวัสดุ และมีทะเบียนคุมที่ถูกต้อง การรักษาความปลอดภัยส่วนราชการ มีการเตรียมพร้อมรองรับกรณีมีเหตุฉุกเฉิน มีสำเนากพ.7 เป็นปัจจุบัน มีผังโครงสร้าง การควบคุมกำกับภายใน จากการสำรวจข้อมูลพบว่า ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงาน และวัยสูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น จากการประชาคมร่วมกับชุมชน และการประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์ นำข้อมูลมาจัดลำดับความสำคัญของปัญหาในพื้นที่ และจัดทำแผนงานโครงการ แก้ไขปัญหาสุขภาพ รวมถึงมีการจัดทำแผนงบค่าเสื่อมรายปี ที่สอดคล้องกับความต้องการ โดยโรงพยาบาลพนมสารคามสนับสนุนงบประมาณ ด้านงานระบาดวิทยา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานสอบสวนเคลื่อนที่เร็วในการป้องกัน และควบคุมโรคติดต่อระดับตำบล โดยมีกำนันและนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นที่ปรึกษา มีการจัดทำรายงานสอบสวนโรคเบื้องต้นในโรคที่สำคัญ และทำรายงานฉบับสมบูรณ์ เสนอผู้บริหาร วิเคราะห์สถานการณ์โรคที่สำคัญในพื้นที่ และสรุปผลการดำเนินงานเสนอผู้เกี่ยวข้องทราบ งานพัฒนาการวิชาการมีการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยจัดมุมวิชาการ จัดหาวารสาร เอกสารวิชาการ หนังสือตำราต่างๆจากการอบรม เพื่อเป็นคู่มือดำเนินงานด้านสาธารณสุข และศึกษาดูงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของบุคลากร และนำมาพัฒนางานในการบริการประชาชน มีแผนการถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการให้แก่อสม.เป็นประจำทุกเดือน การดูแลสุขภาพทุกกลุ่มวัยแบบองค์รวม ครอบคลุมทุกมิติ มีทีมหมอครอบครัวประกอบไปด้วย บุคลากรทางด้านสาธารณสุข ผู้นำชุมชน อสม. Caregiver ให้บริการใกล้บ้านใกล้ใจ ทีมหมอครอบครัวมีการจัดบ้าน สิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมและปลอดภัยในการดำเนินชีวิตสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ มีศักยภาพการจัดอบรมทีมหมอครอบครัวระดับตำบลอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีระบบ telemedicine ในการดูแลสุขภาพประชาชน ที่มีความลำบากในการเคลื่อนย้ายดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ที่มีความผิดปกติก่อนถึงวันนัด กลุ่มวัยเด็ก 0-5 ปี เริ่มให้บริการตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา มีการส่งเสริม ติดตามให้ได้รับการบริการฝากครรภ์คุณภาพ ติดตามเยี่ยมหลังคลอด จ่ายยาไตรเฟอร์ดีนจนครบ 6 เดือน เพื่อให้สอดคล้องกับการส่งเสริมทารกให้กินนมแม่ถึง 6 เดือน ติดตามการได้รับวัคซีน ประเมินภาวะโลหิตจาง และจ่ายยาน้ำเสริมธาตุเหล็กทุกราย ตั้งแต่อายุ 6 เดือนที่มารับบริการ ไม่เลือกสัญชาติ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีการให้ความรู้ครู และนักเรียนในการดูแลสุขภาพ มีการตรวจสุขภาพช่องปาก ตรวจพัฒนาการ ตรวจภาวะโลหิตจาง และจ่ายยาเสริมธาตุเหล็ก และร่วมตรวจประเมินคุณภาพศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในกลุ่มเด็กวัยเรียนวัยรุ่น มีการให้บริการฉีดวัคซีนพื้นฐานที่โรงเรียน ฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก ตรวจภาวะโลหิตจาง ในชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 1 และนักเรียนผู้หญิงทุกชั้น จ่ายยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กให้แก่นักเรียนทุกราย มีการให้บริการตรวจสุขภาพช่องปาก คัดกรองภาวะสุขภาพทางกายและจิต จัดให้มีบริการรถเอ็กซเรย์ปอดเคลื่อนที่ กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มปกติ ให้บริการคัดกรองสุขภาพกาย สุขภาพจิต และไขมันในกระแสเลือด มีการตรวจสารเคมีในเลือดแก่กลุ่มเสี่ยง มีคลินิกบริการโรคจากการประกอบอาชีพร่วมกับงานแพทย์แผนไทย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและลำไส้ใหญ่ เมื่อพบภาวะผิดปกติ มีการติดตามและส่งต่อทุกราย ในกลุ่มป่วย มีการจัดบริการคลินิกโรคเรื้อรัง โดยได้รับสนับสนุนแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว และเภสัชกรจากโรงพยาบาลพนมสารคาม มาให้บริการ จัดบริการคัดกรองภาวะแทรกซ้อน ตา ไต เท้า ทางโรงพยาบาลพนมสารคาม ได้สนับสนุนเครื่องตรวจจอประสาทตา และเครื่องวัดตัดรองเท้าสำหรับกลุ่มเสี่ยง และพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในรพ.สต.ให้สามารถถ่ายภาพจอประสาทตา และวัดรองเท้าสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้เองที่รพ.สต.เมื่อคัดกรองแล้วพบภาวะผิดปกติ จะมีการส่งต่อทุกราย ในกลุ่มป่วยที่ควบคุมโรคได้ดี มีการส่งยาที่บ้านโดย Grab Drug เพื่อเป็นการลดความแออัด ชุมชนจัดตั้งชมรมรักสุขภาพ ชมรมออกกำลังกาย และชมรมคุ้มครองผู้บริโภค โดยทางรพ.สต.เป็นพี่เลี้ยง ในกลุ่มผู้สูงอายุ ให้บริการคัดกรองความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน ADL เมื่อพบผู้ที่มีภาวะผิดปกติ จะมีการส่งเข้าคลินิกผู้สูงอายุ สำหรับกลุ่มที่มีคะแนน ADL น้อยกว่า 11 คะแนน มีการจัดบริการ โดยจัดจ้าง caregiver ดูแล จัดหาอุปกรณ์ล้างแผลกดทับ ผ้าอ้อมอนามัย และแผ่นรองซับ มีผู้ช่วยแพทย์แผนไทยออกบริการฟื้นฟูชุมชน โดยได้รับงบประมาณจากกองทุน Long Term Care ในกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่มีปัญหาแผลกดทับ การขับถ่าย การรับประทานอาหาร มีการติดตามดูแลโดยพยาบาลเวชปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง และให้คำปรึกษาแก่ผู้ดูแลผู้ป่วยได้ตลอดเวลา ผู้ป่วยติดเตียงที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงนานเกิน 6 เดือน ทางรพ.สต.ดำเนินการประเมินเพื่อขึ้นทะเบียนผู้พิการ ผ่านระบบ telemedicine งานบริการแพทย์แผนไทย ให้บริการทั้งเชิงรับและเชิงรุก ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพร ให้ความรู้แก่อสม.จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ได้รับเลือกเป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติด้านการแพทย์แผนไทย ระดับจังหวัด ประจำปี พ.ศ. 2565 งานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย คนในพื้นที่ยังมีการใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชและแมลง ผลการตรวจคัดกรองสารเคมีตกค้างในเลือดพบว่า ส่วนใหญ่มีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัย จึงมีการใช้สมุนไพรรางจืด เพื่อเป็นการล้างสารพิษในกระแสเลือด งานทันตสาธารณสุข มีเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข 1 คน ให้บริการในสถานพยาบาลได้แก่ อุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ตรวจสุขภาพช่องปากทุกกลุ่มวัย การให้บริการในชุมชน มีการตรวจสุขภาพช่องปากแก่ผู้สูงอายุติดเตียง ตรวจสุขภาพช่องปากในโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีแผนงานโครงการทำสำคัญดังนี้
ทางเทศบาลนะครับมีการโครงการตรวจสุขภาพ ชมรมแอโรบิกนะครับที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็โครงคัดกรองเบาหวานนะครับ ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการทำจัดกิจกรรมหรือตรวจสุขภาพให้แก่รพ.สต.เกาะขนุน นะครับ
การแก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในชุมชน ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น กองทุนพัฒนาไฟฟ้า งบบริหารค่าเสื่อม และงบประมาณสำหรับจัดจ้างบุคลากรจากโรงพยาบาลพนมสารคาม จากระบบบริการสุขภาพ ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของตนเองได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย ด้วยระบบ Health ID ให้แก่ประชาชนตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไป เพื่อรองรับการดูแลสุขภาพแบบยุคดิจิทัล ผลงานเด่น พ.ศ. 2566 ผ่านการประเมินมาตรฐาน Green and Clean Sub-District Health Promoting Hospital ระดับดีเยี่ยม พ.ศ. 2565 เป็นพื้นที่ต้นแบบดีเด่นแห่งชาติ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกระดับจังหวัด การพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โดยการมีส่วนร่วมของ 3 หมอ จากการทบทวนระบบการทำงาน พบปัญหาความแออัดในคลินิกโรคเรื้อรังเพิ่มมากขึ้น มีการให้บริการคลินิกโรคเรื้อรัง 1 ครั้งต่อเดือน ระยะเวลาการรอคอยตรวจรักษากับแพทย์เพิ่มขึ้น แพทย์ใช้เวลาทั้งหมดไปในการตรวจรักษาทั้งหมดจนครบตามนัด ต่อมาจึงมีการกระจายผู้ป่วยไปยังชุมชน เพื่อลดความแออัด โดยพัฒนาระบบบริการในการดูแลผู้ป่วย สร้างภาคีเครือข่ายขึ้นมา กลุ่มผู้ป่วยควบคุมโรคไม่ดี ให้รับบริการกับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว ผู้ป่วยควบคุมโรคได้ปานกลาง ให้รับบริการกับพยาบาลเวชปฏิบัติแบบ refill ยาเดิม ผู้ป่วยควบคุมโรคได้ดี ให้ Grab Drug ส่งยาที่บ้าน โดยได้รับสนับสนุนเครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องเจาะน้ำตาลในเลือด จากงบประมาณ PCC และงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น หมู่บ้านต้นแบบควบคุมโรคไข้เลือดออก หมู่ที่ 5 บ้านแหลมตะคร้อ พ.ศ. 2561 พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจำนวน 11 ราย และมีผู้เสียชีวิตโรคไข้เลือดออกจำนวน 1 ราย ผู้นำชุมชนและประชาชนได้ตระหนักถึงความรุนแรงของโรค จึงได้จัดเวทีประชาคม เพื่อวิเคราะห์ปัญหาสถานการณ์โรคไข้เลือดออก โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน มีข้อสรุปเป็นมาตรการทางสังคมที่เป็นข้อตกลงคือ การปรับเงินจำนวน 50 บาททุกครั้ง หากตรวจพบลูกน้ำยุงลาย จัดทำแผนที่สุขภาพที่แสดงถึงการให้ความร่วมมือในการควบคุมโรคไข้เลือดออก มีการต่อยอดและพัฒนาผลิตฝาครอบโอ่งจากยางรถเก่า ประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากสิ่งเหลือใช้ จัดกิจกรรมประกวดบ้านสะอาด ส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกลดลง และไม่พบผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก มีการขยายกิจกรรมสู่หมู่บ้านอื่น ๆ ปัจจัยแห่งความสำเร็จ นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ให้ความสำคัญกับการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก สนับสนุนงบประมาณ กำลังคน และวัสดุอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง
รพ.สต.เกาะขนุนเนี่ยครับเป็นรพ.สต.ที่เป็นรพ.สต.ขนาดใหญ่นะครับในเรื่องของคนเงินของเนี่ยเราก็สนับสนุนในหลายด้านนะครับเช่นบุคลากรเนี่ยที่เนี่ยจะมีบุคลากรทั้งสายวิชาการนะครับเป็นพยาบาลนะครับมีพยาบาลจำนวน2ท่านนะครับมีนักวิชาการนะครับแล้วก็มีแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็มีทันตกรรมนะครับซึ่งในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเนี่ยเราพร้อมให้การสนับสนุนรพ.สต.เกาะขนุนนะครับให้ดำเนินงานได้เป็นอย่างดีๆนะครับ
ก็สวัสดีนะคะ แพทย์หญิงอุไรศิลปกิจโกศลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมสารคามนะคะในฐานะประธานเครือข่ายสุขภาพอำเภอพนมสารคามนะคะ ก็สำหรับ ในรพ.สต.นะคะ เกาะขนุนเราเนี่ยเป็น1ใน4 PTC ที่คิดว่ามีความพร้อมมากนะคะและประชาทางโรงพยาบาลเนี่ยก็สนับสนุนทุกอย่างคนเงินของนะคะคือเบื้องต้นเลยก่อนปีงบประมาณเนี่ยประมาณสักช่วงก่อนที่จะขึ้นปีงบประมาณใหม่เนี่ยเราจะมีประชุมทำแผนยุทธศาสตร์ระดับคับนะคะระดับคปสอนะคะแล้วก็จะถามต้องการความต้องการของแต่ละที่ที่ไหนต้องการอะไรต้องการพัฒนาอะไรบริบทของพื้นที่เป็นยังไงของแต่ละตำบลทำแผนร่วมกันหลังจากนั้นเราก็มีโครงการออกมานะคะในส่วนของคนที่สนับสนุนที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยก็คือหมอตำบลนะคะคือเราเป็นหมอประจำตำบลเพราะนั้นเราก็จะมีหมอประจำตำบลเกาะขนุนนะคะ ตอนนี้เป็นคุณหมอจิรวิทย์ไกรกุลนะคะท่านก็จะไปออกตรวจให้เดือนละประมาณ 1-2 ครั้ง ที่บอกว่าหมอประจำตำบลนี่คือยังไงคือหมอประจำตำบลเนี่ยเราจะดูคือไปตรวจถูกไหมคะพอคนไข้เจ็บป่วยฉุกเฉินเวลามาโรงพยาบาลคุณหมอก็จะดูแลต่อเนื่องเลยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ต่างจากที่อื่นบางที่นะคะเราได้ดูคนไข้ที่ต่อเนื่องนะคะ คุณหมอจะคุ้นเคยกับคนไข้ใช่ไหมคะมาเจ็บป่วยในโรงพยาบาลแล้วก็สุดท้ายออกจากโรงพยาบาลไปแล้วก็จะมีคนไข้ที่แบบอาจจะเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองที่ต้องไปดูแลต่อต้องไป intermediate care คุณหมอก็จะตามไปที่บ้านก็จะไปเยี่ยมบ้านอย่างน้อยก็เดือนละ1ครั้งนะคะที่ยังไม่สามารถไปได้บ่อยเนื่องจากว่าหมอก็ยังขาดในโรงพยาบาลนะคะ ก็ในส่วนของอันนี้คือเป็นแพทย์นะคะในส่วนของวิชาชีพอื่นๆเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยก็สนับสนุนทางเครือข่ายทุกรพ.สต.นะคะลูกจ้างนอกกรอบที่ไม่ได้เป็นข้าราชการเช่นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยนะคะถ้าเป็นในกรอบในเรื่องคนเงินนะคะในส่วนเงินเนี่ยเราก็จัดทำแผนอยู่แล้วนะคะยุทธศาสตร์ปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีแผน ยาเวชภัณฑ์ แล้วก็เรื่องแลบเนี้ยค่ะนะคะ ในส่วนของเรื่องวิชาการนะคะ ทางโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นประธานเครือข่ายนะคะ มีคุณหมอหลายสาขา เราก็จะเป็นที่ปรึกษานะคะ
จากความมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานด้านสุขภาพที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ร่วมกับการมีส่วนร่วมของทีมภาคีเครือข่ายและชุมชนที่เข้มแข็ง เราพร้อมที่จะมุ่งไปสู่หน่วยบริการสุขภาพต้นแบบได้มาตรฐานระบบบริการเป็นเลิศระดับเขต